สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE วันพีซ เทรชเชอร์ครูซ ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับวันนี้ครับเราจะมาจัดอันดับเหล่าทีมล่ากองโจรเต่าที่คนนิยมใช้มากที่สุดเลยนะครับผมโอเคครับผมก็ต้องไล่ระดับไปจากอ่า คนที่เรียกว่าระดับพื้นๆจนไปถึงระดับเทพๆกันเลยนะครับผมอันดับแรกเลยคุณผู้ชมมาอยู่กับทีมทหารเรือสองดาวครับทีมทหารเรือสองดาวเนี่ยเขามีความสามารถในการใช้ท่าไม้ตายทีมในการโจมตีแบบ pure damage สองพัน damage ให้กับตัวละครฝั่งศัตรูทุกคนนั่นเองทำให้สามารถโจมตีทะลุเกราะเต่าได้ทั้งหมดในเวลาอันรวดเร็วนั่นเองแต่มันมีจุดอ่อนครับคุณผู้ชมในกรณีที่เราไม่ได้ลูกแก้วเชื่อมเลยหรือ ที เอ็น ดี เลยแม้แต่ลูกเดียวในตัวละครของเราครับมันก็เป็นปัญหาให้เราต้องเสีย turn ไปฟรีๆในการไล่ลูกแก้วออกนะครับผมซึ่งทีมเนี้ย เป็นทีมที่หาง่ายครับแล้วก็นิยมใช้สุดๆเลยเพราะว่ามันหาง่ายนั่นเองเวลาเราเตรียมตัวกันไม่ทันเนาะหรือไม่ได้เก็บตัวละครไว้เราก็ไปล่ากันตามอ่าพวก Log Town ก็ได้นะครับหรือจะเป็นอ่า อะไรนะ Shell Town ก็ได้ครับล้วนแล้วแต่มีทหารเรือเป็นตัวละครที่ drop ง่ายๆอยู่แล้วนะครับผมเขาจะใช้เรือบาราติเอกันเพราะว่ามันช่วยเพิ่ม เอช พี ให้ทีมนั่นเองเพราะว่า damage ในการโจมตีนั้นไม่มีผลในการอ่าไม่มีผลกับการโจมตีทะลุเกราะเต่าอยู่แล้วนะครับก็ใช้ให้เลือดเยอะๆเอาไว้โดน damage จากเต่าโจมตีเราสวนมานั่นเองอันดับถัดไปครับคุณผู้ชมนี่ครับอัปเกรดมาจากทหารเรือสองดาวครับเป็นทหารเรือสามดาวนั่นเองมีความพิเศษยังไงในการเพิ่มเป็นสามดาวครับซึ่งมันก็ไม่พิเศษอะไรมากมายนักจากการเปลี่ยนดาวขึ้นมาเป็นสามดาวก็ได้ท่าไม้ตายทีมแบบเดิมเลยครับสามารถโจมตี สองพัน damage ให้กับคู่ต่อสู้ทุกคนครับแล้วก็เจาะเกราะด้วยนั่นเองเหมือนกันครับแต่มีความพิเศษอยู่ตรงที่เจ้า combo ครับการโจมตีของเจ้า ทหารแต่ละคนนั้นสามารถโจมตี combo ได้สูงขึ้นก็คือมันจะโจมตีเข้า หนึ่ง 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 ได้หกครั้ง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 ถึงสี่คนเลยทีเดียวครับที่สามารถโจมตีหก combo ได้ครับมันจะทำ damage ได้สูงกว่าทหารเรือสองดาวครับสองดาวนี่จะห้า ห้า ห้า ห้าจำนวนสี่คนเลยเห็นไหมครับแต่ทหารเรือสามดาวเนี่ยโจมตีได้ combo เยอะกว่าทำให้สามารถอ่าล้มเต่า ไดเมียวได้ โดยไม่ต้องใช้ลูกแก้ว ที เอ็น ดี เลยนะครับ ในบางรอบที่ไม่มีลูกแก้ว ที เอ็น ดี เนี่ย เราสามารถโจมตีเต่าไดเมียวให้ล้มไปได้เลย เออ ก็ได้เปรียบใช่ไหมก็เป็นประโยชน์ที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วสามารถทำได้มากกว่าทหารเรือสองดาวนั่นเองนะครับผม เอาละถัดไปครับ ถัดไปเป็นทีมที่ผมเพิ่ง cast ไปสดๆร้อนๆเลยกับทีมนี่เลยครับ Fullbody หมัดเหล็กกับ ท่าไม้ตายทีม Red Formation ของเหล่าลูกสมุนโจรสลัดพวกนี้เลยครับผมพวกนี้ครับ ก็มีนี่เลยกดไปที่ Tandem ครับ อ้าวว่ายังไง นี่ครับผมสามารถ ใช้ Red Formation โจมตี หนึ่งพัน Pure Damage ให้กับศัตรูทุกคนครับ เพียงแค่ สี่ ตัวละครเท่านั้นเองทำให้เราเหลือช่องไปใช้ Full Body หมัดเหล็กได้อีกคนครับ ท่าไม้ตายของ Full Body หมัดเหล็กครับ Double Hyper Strike เนี่ย สามารถโจมตี Pure Damage สองร้อย Damage ให้กับ ศัตรูหนึ่งคนครับ สามารถโจมตีเจ้าเต่าแก่ที่ ตีเท่าไหร่ก็ไม่ตายสักทีครับ สามารถใช้ท่าไม้ตายต่อยกระเด็นไปได้เลยภายใน turn เดียว โอ้โห แบบนี้ครับทำให้ความเร็วในการล่าเต่าของเราสูงขึ้นทันควันเลยนะครับผมเจ้าอ่าเหล่าลูกสมุนโจรสลัดนี้ ใครที่ยังไม่ได้มาครับผมว่าไปลองหากันได้นะ มันก็อยู่ตามอ่าล็อกทาวน์ตอนที่หนึ่งผมว่ามันก็เจอนะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ก็ไปลองไล่หากันดูนะครับสองดาวนี่ก็ เรียกว่าอยู่ประปรายหลายๆด่านเลย นะครับผม โอเคครับ ผ่านไปกับอันดับที่สามมาดูระดับไฮโซ ไฮโซก็คือการโจมตีเจาะเกราะครับ เราจะไม่ใช้ท่าไม้ตายทีม ไม่ใช้ท่าไม้ตายแล้ว ต่อไปคือการโจมตีด้วยพลังโจมตีของตัวละครเลเวลสูงๆครับคุณผู้ชม ไปดูกันเลย ทีมนี้ครับผม ผมนำเสนอทีมนี้เพราะว่ามันเป็นทีมที่อ่าเป็นทีมที่ผู้เล่นเก่งๆหลายๆคนมีกันทั่วหน้าเลยนะครับ กับทีมฟันสแลชเชอร์นั่นเองกับ Mihawk Level Max ครับ แล้วก็ตัวละครที่มีค่าพลังโจมตีสูงในกลุ่มตัวละครฟันครับ ไม่ว่าจะเป็นอ่าโซโลอาชูล่าไม่ว่าจะเป็นนี่เลยครับแชงผมแดงครับ แล้วก็นี่เลยครับ ยังไงครับนี่ครับเรา อารองครับ แล้วก็นี่เลยครับ ใครเนี่ยอ่าวิสต้าดาบดอกไม้นั่นเอง และมีกันเหนียวครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ลูกแก้วตรงสีขึ้นมา เราจะเก็บเจ้าเต่าแก่ได้ยังไงครับ เต่าแก่สูงอายุแบบนั้นครับ เราต้องเก็บด้วยแน่นอนครับ จัดการ โจมตี pure damage สองร้อย ไปเลยครับ ปิดได้อย่างสวยงามครับ ซึ่งตัวละครอื่นๆนั้นไม่ว่าจะเป็น Mihawk ไม่ว่าจะเป็นอ่าอารอง ไม่ว่าจะเป็น ผมแดงวิสตาอะไรเนี่ย ก็ล้วนแล้วแต่สามารถโจมตีเต่าไดเมียวทะลุเกราะได้นะครับผมเออล้วนแล้วแต่โจมตีได้นะครับ เพียงแค่ chain chain damage ขึ้นมาสักคนที่สองคนที่สามเนี่ยก็เริ่มทะลุเกราะแล้วนะครับผมเลเวลสูงขนาดนี้ด้วยนะ ต้อง damage ระดับนี้เลยครับพันพันสองพันสามพันสี่เนี่ยกำลังทะลุเลยนะครับผมโอเคครับ ทีมนี้ครับใครมีก็อย่าลืมจัดไปลงเตากันนะครับผมก็ตั้งเป็นกัปตันไว้และหาเพื่อนกันให้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งผมว่ามันหาเพื่อนง่ายนะ ถ้าใครไม่แบบหลีกไปใช้ทหารกันซะหมดนะครับ ซึ่งถ้าเรามีตัวละครแบบนี้เราก็ไม่ต้องไปเล่นทหารแล้วนะครับผม get นะ โอเค เอาละครับ ทีมถัดไปครับเป็นทีมสีแดงครับคุณผู้ชม เป็นทีมสีแดงของ Chopper Rampage นั่นเองกับ Chopper Rampage เนี่ยจะมีความสามารถในการลด เอช พี ลงอย่างมากครับ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีให้กับตัวละครสายบู๊ครับ ถึง สาม เท่าเลยทีเดียว ใช้ตั้งเป็นกัปตันและก็เพื่อนเนี่ย ทีมนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มสูงขึ้นถึง เก้า เท่าคุณผู้ชม โอ้โห เก้า เท่า แต่ด้วย damage ที่น้อยนิดครับ ผมก็ไม่ใช่ damage ที่น้อยนิด เอช พี ที่น้อยนิดก็ต้องระวังการโจมตีสวนสักนิดนึง แต่ผมว่ามันก็มากพอนะ มากพอนะ ซึ่งทีม damage แบบนี้อ่ะผมลืมพูดเลยไง ลำดับที่สามเนี่ยทีม damage แบบนี้ครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยที่จะตั้งเรือเนี่ยก็ต้องใช้เรือ Going Merry นั่นเองเพื่อจะใช้ทำ damage ให้ได้สูงที่สุดในการเพิ่มพลังโจมตีให้กับทีมโจรสลัดของเราทุกคน หนึ่งจุดห้า เท่านั่นเองนะครับผม ซึ่งทีมตั้งแต่ทีมที่สาม สอง และทีมสุดท้ายที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยล้วนแล้วแต่ใช้เรือ Merry ทั้งนั้นนะครับอ่าและ damage ที่สูง เก้า เท่าเนี่ยมันอาจจะไม่พอที่จะโจมตีเจ้าเต่าอาวุโสให้ร่วงภายในครั้งเดียวแม้จะลูกแก้วตรงสีผมก็ไม่รู้นะมันจะทะลุไหมนะครับ เอาเป็นว่าเราก็กันเหนียวไว้ด้วยเจ้านี่แน่นอนครับผมกับนี่เลยครับ Fullbody หมัดเหล็กนั่นเองนะครับผมโอเคครับแน่นอนครับว่าทีมแบบนี้ผมว่ามีโอกาสฟาร์มเจ้าเต่า อ่าเจ้าเต่าสีม่วงเนี่ยได้ เด็ดๆแน่นอน <laughs> นะครับผมและทีมสุดท้ายในวันนี้ครับที่ผมจะนำเสนอเลยและผมก็อยากได้เพื่อนเพื่อน Phoenix Marco ห้าดาวเนี่ยมากๆครับใคร ที่มี Phoenix Marco เนี่ยบอกผมหน่อยครับ อยากเป็นเพื่อนกันเหลือเกินครับ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยก็ได้ครับ ต้องการมากๆเลย จะเป็นสี่ดาวก็ยังพอถูถ่ายครับ แต่ถ้าเป็นห้าดาวเนี่ยผมยินดีมากๆที่จะเป็นเพื่อนกับคุณนะครับผม โอเคครับสำหรับทีมเนี้ยผมก็เคย cast ให้ดูบนหน้าแฟนเพจไปแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Marco ที่มีพลังโจมตีสูงมากๆครับ เมื่อโจมตีเจ้าเต่าสีดำเนี่ยแน่นอนครับเจ้าเต่าสีม่วงทั้งหลายสายพลังบุญเนี่ยมันจะได้พลังโจมตีสองเท่าอยู่แล้วนะครับนี่ก็จะโจมตีไปถึง หนึ่งพันแปดร้อย แล้วเนี่ยคุณผู้ชมนี่ก็เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย ครับนี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย ครับนี่ก็ หนึ่งพันสองร้อย ครับล้วนแล้วแต่เป็นพลังโจมตีที่เรียกว่า คนเดียวก็สามารถโจมตีทะลุเกราะเต่าไดเมียวได้สบายสบายเลยเอาอย่างนี้แหละเพราะว่าความสามารถกัปตันของ Phoenix Marco เนี่ยเมื่อ เอช พี เราเต็มครับมันจะเพิ่มพลังให้กับตัวละครสายพลังใจถึงสามเท่าใช้เป็นเพื่อนด้วยก็จะเพิ่มถึงเก้าเท่าเลยทีเดียวและโจมตีชนะทางแบบนั้นครับรับรองครับกระเด็นกันทั่วหน้าครับเอาละครับและแน่นอนครับเพื่อไปถึงเจ้าอาเวฟสุดท้ายครับที่เจอกับเต่าแก่แล้วเราไม่เจอไม่เจอลูกแก้วตรงสีแม้แต่ตัวละครเดียวเลยอาจจะสังเกตว่าผมต้องใช้ลูกแก้วตรงสีเท่านั้นนะในการโจมตี ใส่เจ้าเต่าแก่นะครับผมถึงจะทะลุนะไม่ตรงสีก็ไม่ทะลุนะครับผมผมก็เลยใส่ Fullbody หมัดเหล็กไว้กันเหนียวเห็นไหมครับว่าทีมล่าเต่าในยุคนี้ครับ Fullbody นั้นจำเป็นมากๆเลยไม่ว่าจะทีมไหนก็ตามอย่าลืมล่ากันมาแล้วก็เพิ่มพลังและอัพ เลเวลท่าไม้ตายให้ max ด้วยนะครับผมเอาละครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ จะเตรียมล่าเต่ากันเย็นนี้หวังว่าจะได้เต่าแก่กันเป็นสิบ สิบตัวเอามาอวดเพื่อนกันนะครับใครได้ยี่สิบตัวนี่ผมจะคารวะนับถือมากๆและก็อย่าลืมนะครับ Phoenix Marco ครับผมต้องการคุณมากๆเลยใครมีกัปตัน Phoenix Marco add กันมานะครับผมสำหรับวันนี้ ข้อมูลในวันนี้มีเท่านี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับจะมีทีมอะไรเด็ดๆใหม่ๆที่ผมคิดค้นขึ้นมาได้เนี่ยก็จะมาตีแผ่ให้เพื่อนๆรับชมกันซึ่งทีมเหล่านี้นะผมก็ได้เอามาจากเพื่อนบางคนโดยไม่ได้คิดเองทั้งหมดนะเห็นเขาเล่นกันนะครับอย่างทีม Mihawk เนี่ยผมไม่เคยเล่นเลยนะครับผมเพราะว่าไม่มั่นใจนั่นเองนะครับจะเล่นแต่ Phoenix Marco อย่างเดียวเลยเพราะว่ามี Marco นั่นเองนะครับผมพยายามหาเพื่อน Marco ไว้เยอะๆที่สุดเลยตอนเนี้ยเอาละครับหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันใครอยู่ทีมระดับไหนก็จัดทีมกันระดับนั้นนะครับอย่าว่ากันนะว่าเฮ้ยพี่ปอยทำไมทีมมันไฮโซไฮโซขนาดนั้นเอาเป็นว่าใครมีระดับไหนก็จัดระดับนั้นกันไปแล้วกันสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าเลยนะครับผมสวัสดีครับ